ทุกคนครับตอนนี้แบบโอ้โห หมอกเยอะมาก ครับกังหันที่อยู่ใกล้เราที่สุด อันนี้คือการ นอนที่ใกล้กังหันที่สุดครับ อากาศเย็นมาก เมื่อวานนี้ก็ นึกว่าจะร้อนแหละ แต่ว่าพอมาวันนี้แบบหมอกเยอะมากเลยครับ กังหัน ใหญ่มากเลย บอกเลยนะคะว่าแต่ละต้นเนี่ยเป็น โอ้โหหลายร้อยเลยนะ ไม่ใช่หลายร้อยนะไม่ใช่หลักร้อยนะ หลายร้อยล้านอ่ะผมพูดจริงอันนี้เรื่องจริง ร้อยล้านอ่ะหลักประมาณ100 ล้าน สี่ต้นก็ประมาณ1,000 ล้านทุกคนคิดว่ากี่บาท อันนี้ต้นส้มปลอมนะคะไม่ใช่ส้มจริง ส้มปลอม ภาพมันอาจจะไม่ชัดนะครับ กังหัน ใหญ่มากเลย